งเงาเสียงของศรีสไลนะครับ ศรีสไลนี่ผมไม่แน่ใจว่าศรีสไลสุชาติวุฒิหรือเปล่าครับใช่ไหมฮะใช่นะครับโอเคครับถ้างั้น เพลงนี้เป็นเพลงดังอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือจงรักนะครับ ครับทุกท่านครับปรบมือต้อนรับคุณพิชัยรักชนครับท่านสุดท้ายแล้วครับ
สวัสดีกรรมการทั้งสี่ท่านและท่านผู้ชมครับ ผมชื่อนายวิชัยรักชน อายุ 67 ปีครับ
ครับมาจากที่ไหนครับ
ตอนนี้ รับตำแหน่งทางการเมืองที่ปรึกษาพิเศษนายกเทศมนตรีกำแพงเพชรครับ
โอ้เทศบาลเมืองนี้นะครับครับผมครับเอาละครับทุกท่านครับเพลงสุดท้ายของวันนี้นะครับสำหรับการประกวดครับชื่อเพลงจงรักครับ งานเลี้ยงที่ไหนจะต้องได้ยินเพลงนี้แน่นอนครับ
โปรดอย่าถาม ว่าฉันเป็นใคร เมื่อใน อดีต และโปรดอย่าถาม ว่าอดีต ฉันเคยรักใคร รู้ไว้อย่างเดียว เดี๋ยวนี้รักเธอ และรักตลอดไป รักมากเพียงไหน กำหนดวัดได้ เท่าดวงใจฉัน อย่าเพียรถาม ว่าฉันจะรัก เธอนานเท่าใด ฉันตอบไม่ได้ ว่าฉันจะรัก ชั่วกาลนิรันดร์ เพราะชีวิตฉัน คงไม่ยืนยาว ไปถึงกาลนั้น รู้แต่เพียงฉัน หมดสิ้นรักเธอ เมื่อฉันหมดบุญ อย่าเพียงถาม ว่าฉันจะรอ เธอนานเท่าใด ฉันตอบไม่ได้ ว่าฉันจะรัก ชั่วกาลนิรันดร์ เพราะชีวิตฉัน คงไม่ยืนยาวไปถึงป่านนั้น รู้แต่เพียงฉัน หมดที่รักเธอ เมื่อฉันหมดห่วง
ครับจงรักครับของอาจารย์ศรีสไลสุชาติวุฒินะครับร้องโดยคุณวิชัยรักชนนะครับ ครบแล้วครับทุกท่านครับ ครบแล้วนะครับ ครบแล้วจากทุกประเภทนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะรอคะแนนและประกาศนะครับ อันนี้ก็มีทั้ง ท่านโยธาธิการครับท่านประกันสังคมนะครับ และก็ท่านคลังครับมาร่วมรับฟังกับเราด้วยครับปรบมือต้อนรับท่านหน่อยครับทั้งสามสาวนะครับ มาร่วมกับเราด้วยและเป็นกำลังใจนะฮะ เอาประกันภัยฮะขออภัย <laughs> ขออภัยขออภัย ครับเดี๋ยวเรากำลังจะรอคะแนนสักครู่นะครับโอ้ขอบคุณมากครับที่อยู่ร่วมกันยาวขนาดนี้นะครับ ผมยังไม่เคยเป็นพิธีกรยาวนานขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยครับ <laughs> เล่นเต็มวันเลยนะฮะ